ค่ะกลับมาช่วงนี้เราจะมาเอาใจขาทองคำกันนะคะกับช่วงชี้ช่องทองคำค่ะตอนนี้กูรูทางด้านทองคำของเรารอเตรียมตอบคำถามแล้วนะคะคุณทิพานววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ความจริงต้องเรียกทิพาใช่ไหมคะคุณทิพาแต่ว่าได้ข่าวว่าก็จะมีหลายๆท่านเรียกทิพาบ้างทิพาบ้างแต่จริงๆคือ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถิภาค่ะ
นะ
ค่ะ
รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
คะ
<laughs> เอาให้ถูกนะคะต้องถามเรื่องทองคำเพราะว่าสัปดาห์นี้ดูราคาเหมือนจะลงจะลง
ค่ะ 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 ค่ะ
มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
ก็เป็นมองว่าเป็นการย่อลงมาต่อเนื่องมากกว่าค่ะคุณลูกปัดก็คือว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีที่เปิดมาอยู่ที่ระดับถ้านักลงทุนหลายคนจำได้นะคะก็คืออยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
1,420 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์วันนี้อยู่ที่
ค่ะ
1,330 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็คือ
อืม
ย่อลงมาเกือบๆประมาณ 100 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถามว่าทองจะลงหรือเปล่ากลายเป็นขาลงหรือเปล่า
ค่ะ จะลงไปถึงไหนค่ะ
หลายคนเริ่มกังวลใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วโดยภาพรวมก็ยังเป็นขาขึ้นของทองคำอยู่ดีแต่ว่าเรามองไปในแง่ของการย่อเพื่อไปต่อมากกว่านะคะก็คือจังหวะนี้ก็อย่างที่ก็ยังเริ่มก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าถ้านักลงทุนที่ต้องการจะเข้ามาลงทุนระยะกลางระยะยาวก็ยังสามารถทยอยสะสมได้แต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้านักลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะสั้นแนะนำให้ลงทุนตามกรอบรายวันอย่างช่วงนี้ถ้าเรากลับไปดู5วันย้อนหลังค่ะคุณลูกปัดอย่างถ้าเมื่อวันที่19 ทองอยู่ราคา
ค่ะ
1,380 เหรียญ วันนี้อยู่ 1,330 เหรียญ
อืม
5 วันลดลงมาประมาณ 50 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ก็คือช่วงนี้จะเห็นได้ว่าทุกๆวันทองคำจะมีการปรับตัวขึ้นหรือว่าลดลงประมาณ
ค่ะ
1% ทุกๆวันก็ตกประมาณสัก
อืม
15 เหรียญต่อวันได้
ค่ะ
ค่ะถามว่านักลงทุนก็มีโอกาสในการทำกำไรภายในวันได้ก็คือแต่ก็จะแนะนำให้ดูกรอบว่ากรอบวันนี้เป็นเท่าไหร่แล้วก็อย่างถ้ากรอบวันพุธนี้เองนะคะก็อยู่ที่ระดับ
อืม
1,330 จนถึง 1,345 ก็คือถ้าย่อลงมาก็ซื้อขึ้นด้านบนก็ขายก็คือเน้นพอย่อแล้วก็ซื้อแล้วพอ
อืม
rebound ขึ้นด้านบนก็เป็นการขายทำกำไรระยะสั้นค่ะ
ค่ะแบบนี้ช่วงนี้ราคาทองเขาไปเกาะอะไรหรือว่าเขาไปผันแปรตามอะไรเป็นหลักอะคะ
อืม
ถ้าถามตัวนี้ก็มันก็ไม่ได้เสมอไปค่ะคุณลูกปัดเพราะว่าอย่างสมมติว่าถ้าเราไปดูอย่างเมื่อกี้ที่มันบอกว่า5วันย้อนหลังใช่ไหมคะทองคำเนี่ยวันที่19อยู่ที่ระดับประมาณสัก
ค่ะ
1,380 เหรียญตอนนั้นยูโรอยู่ที่ประมาณสัก 1.35 1.37 แต่ณวันนี้ยูโรก็อยู่ที่เดิมหลังจากที่มีลดลงไปแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่เดิมประมาณสัก 1.36 นะคะแต่ราคาทองคำก็ยังร่วงลงต่อเนื่อง
อืม
จะถามว่าต้องเป็นยูโรอย่างเดียวไหมเป็น US Dollar Index อย่างเดียวไหมมันมองว่าคือมันก็จะเป็นแล้วแต่บางจังหวะแต่อย่างช่วงนี้เองราคาทองคำก็ยังเป็นเรื่องของการย่อตัวทางเทคนิคมากกว่าแล้วก็แต่ปัจจัยอื่นๆก็เป็นปัจจัยพื้นฐานทั่วไปก็จะต้องดูว่าปัจจัย ใหญ่ๆนะคะ อย่างคืนนี้เราอาจจะมาดูในแง่ของการประกาศตัว ผลท่าทีของทางเฟดเพราะว่าเฟดเขาจะมีการประชุมตั้งแต่เมื่อวานนี้กับวันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าผลออกมาเป็นยังไงช่วงประมาณตีสองบ้านเราก็น่าจะเห็นออกมาว่าถ้านโยบายยังเหมือนเดิมก็ไม่ส่งผลกับทองคำแต่ถ้า
อืม
นโยบายออกมามีการเปลี่ยนแปลงถ้าเป็นลบกับเศรษฐกิจก็จะส่งผลบวกกับทองคำค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะทีนี้คุณทิพาให้ ทิพานะ
ค่ะไม่เป็นไร
ให้กรอบของสัปดาห์นี้ไว้130
ค่ะ
1,330
ในของวันนี้ค่ะคุณแอนก็คือที่ระดับประมาณ
ค่ะ 1,300
1,330 จนถึง
ถึง
1,345
ค่ะ
ค่ะส่วนในสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ระดับประมาณ
อืม
1,320 เหรียญจนถึง 1,370 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
แสดงว่ามันก็มีโอกาสย่อลงไปอีกสักประมาณ10เหรียญด้วยกัน
ค่ะ ประมาณค่ะแต่ว่าอันเนี้ยก็คืออย่างแต่ว่าเวลาลงทุนนะคุณแอนก็คือว่าก็อยากจะเน้นกับนักลงทุนว่าอยากจะให้ดูที่กรอบใหญ่
ค่ะ อืม
อย่างที่เราคุยกันเมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วว่ากรอบใหญ่ปีนี้เนี่ยนะคะต่ำสุดเนี่ยน่าจะเห็นอยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
1,280 เหรียญ
อืม
สูงสุด 1,660 เหรียญ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้มันอยู่ 1,330 เหรียญ
อืม
ถ้าเราจะซื้อเข้ามาลงทุนไม่จำเป็นว่าเราจะต้องซื้อเข้ามาที่ต่ำที่สุดถูกไหมคุณแอนเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราดูตอนนี้จุดที่เราราคาทองอยู่ที่ 1,330 เหรียญ ต่ำสุดของมันกับ 1,330 เหรียญก็ห่างกันแค่ 50 เหรียญค่ะ
50 ใช่
ถ้าเราไปรอต่ำสุด ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นหรือเปล่าบางทีอาจจะมีการปรับตัวขึ้นมาเลยเพราะว่ามันย่อลงมาประมาณสัก100เหรียญได้แล้วซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะโอกาสในการที่จะดีดกลับ
อืม ค่ะ อืม
แบบเร็วๆก็มีค่อนข้างเยอะอยากจะให้นักลงทุนลองเวทดูว่าณ
ค่ะ
1,330 เหรียญที่จะขึ้นไปจนถึง 1,660 เหรียญ
ก็อีก330 เหรียญ
ก็อีกตั้ง 300เหรียญคือยังมีแกลบด้านบนให้ได้กำไรค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
แล้วเวลาขายก็ไม่แนะนำให้รอขาย 1,660 เหรียญเห็นสัก 1,550 เหรียญก็ขายทำกำไรไปก่อนเราไม่ต้องรอที่จะซื้อต่ำสุดแล้วก็ไม่ต้องรอที่จะขายที่สูงสุดค่ะ
แสดงว่ากรอบมันกว้างไว้อันนี้น่าจะเป็นคำแนะนำสำหรับคนที่น่าจะมีอะไรเงินเย็นพอสมควรหรือเปล่าที่จะรอ
คือมันมองว่านักลงทุนถ้าจะลงทุนไม่ว่าจะเป็นลงทุนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวต้องมองเห็นกรอบใหญ่ให้เข้าใจก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยมาดูกรอบย่อยเพราะว่าหลายคนพอลงทุนระยะสั้นก็เห็นว่าเอ๊ะช่วงนี้ย่อต้องขายก่อนแต่ว่า
ค่ะ อืม
ลืมดูไปว่าในแง่ของความเสี่ยงเพราะว่าถ้าเทรนด์ภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้นแต่เราขายก่อนเพื่อทำกำไรระยะสั้นแล้วเราลืมไปว่า
ค่ะ
เทรนด์รวมมันเป็นขาขึ้นโอกาสในการที่จะดีดกลับขึ้นไปด้านบน
อืม
ที่แกลบที่ค่อนข้างสูงและเร็วยังมีมากกว่าค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำดีๆนะ แต่ว่าทีนี้เนี่ย
ค่ะ
สำหรับช่วงนี้ที่คุณพิภาบอกว่าเป็นปัจจัยทางเทคนิคซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเป็นคุณผู้ชมที่ดูก็อาจจะต้องอาศัยปัจจัยอื่นที่บอกไปสหรัฐเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ถ้าในบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
ตรุษจีนจะถึงแล้ว
ค่ะ
อันนี้ทองคำจะเกี่ยวข้องไหมถ้าเป็นในบ้านเราราคามันจะเกี่ยวกับตรุษจีนด้วยไหม
คือหลายคนจะถามเยอะมากเรื่องวันตรุษจีนว่าพอใกล้ตรุษจีนแล้วราคาจะแพงไหมจะต้องซื้อตุนก่อนตรุษจีนแต่ว่า
เออ อืม
ถ้าไปดูสถิติย้อนหลังอะค่ะตรุษจีนเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องสูงเสมอไปนะคะ
ค่ะ
ณวันที่เป็นวันตรุษจีนจริงวันไหว้ประมาณวันที่2ปีนี้นะคะ
อืม
ทุกทีเนี่ยค่ะถ้าไม่เป็นต่ำสุดก็จะเป็นสูงสุดถ้าลองสังเกตดูในหลายๆปีย้อนหลัง
แหมมัน <laughs> กัน
แล้วปีนี้
ใช่
ยาก
จะเป็นยังไง
แต่จะไม่ค่อยได้อยู่ตรงกลางนะคะ
เออ
ค่ะ
ดังนั้นมันก็อันนี้ก็เป็นสายที่โชว์ให้เห็นว่าพอตรุษจีนไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องสูงเสมอไปอาจจะต่ำก็ได้ค่ะ
อืม ค่ะอ๋ออันนี้ก็เลยคาดเดา
อืม
ค่ะใช่
ยากอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าอย่างที่แนะนำก็คือว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในระยะสั้นให้ลงทุนตามกรอบเพราะวันหนึ่งช่วงนี้ก็เหวี่ยงค่อนข้างมากแต่ว่าถ้าระยะกลางกับระยะยาวแถวๆนี้สามารถทยอยสะสมได้แล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างช่วงนี้ค่ะถ้าอยากจะเริ่มลงทุนก็ต้องระมัดระวังมากค่ะอย่างสมมติถ้าคุณลูกปัดจะมาเริ่มลงทุนทองคำ
อืม
ค่ะ
คือด้วยความที่ช่วงนี้ความเหวี่ยงของทองคำก็ค่อนข้างมากวันหนึ่งขึ้นลง 1% ก็ประมาณ10กว่าเหรียญได้
อืม ค่ะ
และช่วงหลังมาโดนค่าเงินบาทบ้านเราค่ะช่วงนี้ก็หุ้นติดลบกันระนาวใช่ไหมคะก็ทำให้ค่าเงินบาทของเราอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง ภายใน1วันค่าเงินบาทมีการปรับขึ้นลงบางวัน30สตางค์
อืม
บางวัน20สตางค์ถือว่าเยอะมากเลยนะคะสำหรับนักลงทุนดังนั้นก็คือต้องระมัดระวังอย่างมากในการลงทุนไม่ว่า
ค่ะ อืม
ก็คือนอกจากจะต้องมานั่งดู ราคาทองคำแล้ว
ค่ะ
ก็ยังต้องมาติดตามตัวค่าเงินบาทด้วยเหมือนกัน
อืมเ
อืมค่ะ
ค่ะ
พราะฉะนั้นมีหลายปัจจัยแต่ทีนี้ค่ะในส่วนของนักลงทุนที่ลงใน
ค่ะ
Gold Future ช่วงนี้เขามีท่าทีกันเป็นยังไงบ้าง
ก็ในลักษณะการลงทุนจะเป็นคล้ายๆกันกับตัวทองคำแท่งนะคะกลยุทธ์ก็จะเหมือนกันถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางกับระยะยาวแถวๆนี้ก็เริ่มทยอยสะสมแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นก็จะแนะนำให้ลงทุนตามกรอบเพราะว่าถ้าในระยะสั้นคนที่เปิด
ค่ะ
short position ก่อนจะถือว่ามีความเสี่ยงได้มากกว่าคนที่เปิด
ค่ะ
long position เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโอกาสในการลงมีไหมมีแต่ว่าลงอย่างจำกัดแต่ว่าโอกาสในการขึ้นมีไหมก็มีอยู่แต่ว่าโอกาสในการขึ้นอาจจะมากกว่าโอกาสในการย่อลงด้วยซ้ำค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเมื่อกี้ที่คุณมนต์พูดว่าอย่างพอถึงช่วงตรุษจีนปุ๊บเนี่ยบางปี
อืมค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นช่วงที่อาจจะทองขึ้นสูงสุดไปเลยหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ทองลงต่ำมากแล้วหลังจากนั้นแล้วมันจะมีระยะเวลาอีกแค่ไหนกว่าที่ราคาทองจะกลับขึ้นมาเป็นระดับที่เรียกว่าเออพอใจน่าเล่นได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่างที่เราแต่ว่าพอเราทำสถิตินะคะในช่วง5ปีย้อนหลังเหมือนกันว่าพอเปิดมกรามาปิดเดือนเมษา
ค่ะ
ทุกๆปีนะคะพอ4เดือนบวกขึ้นมาวันแรกที่มกราเริ่มเท่าไหร่ปิดเมษาเท่าไหร่เนี่ย4ปีย้อนหลังมันจะบวกราคาทองเฉลี่ยขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสัก70จนถึง80เหรียญ นั่นหมายถึงว่าอย่างสมมติถ้าต้นปีปีนี้อยู่ที่ 1,420 เหรียญ
ค่ะ
อืม
โอกาสในการน่าจะเป็นที่ปิดช่วงเมษาก็น่าจะได้เห็นใกล้ๆ 1,500 เหรียญแต่นี้ก็คือ
อื ม
อืม
เราดูจากสถิติ
ค่ะ
4-5 ปีย้อนหลังนะคะก็ไม่ได้แปลว่าปีนี้จะเป็นไปตามนั้นแต่ว่าอันนี้ทุกๆอย่างเราก็จะดูจากสถิติเหมือนกันค่ะ
อืมคาดการณ์แบบนี้
ค่ะ อันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ถามเผื่อคุณผู้ชมนะสำหรับคุณผู้ชมที่ตอนนั้นซื้อไว้ตอนประมาณเฉียดเฉียด1,400คือพอร์ตเข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะเต็มอยู่ที่ราคาสูงแล้วตอนนี้เขาควรทำยังไงดีคะคุณ
ค่ะ คือมองว่าถ้าคนที่มีต้นทุนสูงอยู่ที่ประมาณ 1,400 เหรียญ
อืม
หลายๆคนคือเริ่มมา cut loss แถวๆนี้ตัดขาดทุน
คือ ยอมขายไปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือยอมขายตัดขาดทุนแต่อันนี้โดยส่วนตัวนะคะมันกลับมองว่า ด้านล่างมันเหลืออีกนิดเดียวอะค่ะ
อืม
แล้วถ้าเรามาตัดขาดทุนตอนนี้คือมันอาจจะโอกาสในการย่อลงไปอาจจะได้อีกนิดเดียวแต่โอกาสในการที่กลับขึ้นยังค่อนข้างมากถ้าเป็นมนแนะนำนะคะถ้ารอได้มันอยากจะให้รอมากกว่าเพราะว่าคือมองว่าตอนนี้ก็ลงมาค่อนข้างต่ำมากแล้วนะคะถ้าลงไปอีกมากกว่านี้ก็คงได้ไม่เยอะแต่โอกาสในการที่จะกลับขึ้นไปก็ยังค่อนข้างมากอยู่
อืม ค่ะ อืม แล้วถ้าคนที่เขามีเงินเหลือพอล่ะเขาควรจะเข้าไปซื้อเพื่อเฉลี่ยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือมันก็แนะนำว่าจะให้เข้ามาซื้อเพื่อเฉลี่ย แต่ว่าอยากจะให้เข้ามาซื้อก็ต่อเมื่อเห็นทรายที่ชัดเจนว่าเริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้น
อืม
อย่างสมมติว่าถ้าตอนนี้อยู่ที่ระดับ 1,330 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอกาสในการลงมีต่อ แต่ว่าถ้าเราเข้ามาซื้อตอนนี้เลยถ้าลงต่อไปถึง
อืม
1,300 เหรียญ
อืม
นั่นก็หมายถึงว่าคุณต้องการเข้ามาซื้อสะสม แต่กลายว่าราคาทองลงไปอีก แทนที่คุณจะได้ซื้อที่ต่ำ
ใช่
แต่กลับถ้าคุณยังไม่ซื้อตอนนี้ แล้วรอดูจนเห็นมันเริ่มหักหัวขึ้นนอนคุณอาจจะไปซื้อที่
อืม
1,340 หรือ 1,350 แต่ตอนนั้นคุณซื้อตอนที่เป็นจังหวะขึ้น
อืม
ก็จะมั่นใจมากกว่า
ก็จะดีกว่าที่จะมาเสี่ยงว่ามันจะลงไปอีกหรือเปล่าถูกไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ก็อยากจะให้รอนิดนึงว่าถ้าอยากจะเข้ามาซื้อเพิ่มคือเข้ามาดูตอนที่จังหวะที่เป็นเทรนด์ขึ้นจริงๆค่ะ
ค่ะ คือยอมเสียนิดหน่อยจังหวะที่มันหักขึ้นมาหน่อยแล้วจะดีกว่าที่จะลงทรุดลงไปต่ำกว่านี้อืม
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วแบบนี้คุณมนมองว่าอย่างสัปดาห์นี้กรอบของราคาทองคำมันน่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็กรอบสัปดาห์นี้นะคะก็มองว่าน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ 1,320 เหรียญจนถึง 1,370 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ยังแนะนำให้นักลงทุนลงทุนตามกรอบอยู่ค่ะเพราะว่าอย่างถ้าเราไปดู ในแง่ของตัวเทคนิคนะคะถ้าเราดูเป็นกราฟที่เป็น
ค่ะ
trend line ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ตอนปี 2008 ขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน ระดับที่ไม่น่าหลุดของทองคำปีนี้ก็คือระดับ 1,320 เหรียญ
อือฮึ
ก็คือว่าตาม trend line ใหญ่นะคะแต่ถ้าหลุดระดับ
ค่ะ
1,320 เหรียญต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะแต่ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะหลุดเพราะว่าฝั่ง
อืม
physical demand ก็คือความต้องการในการซื้อก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อย่างในช่วงนี้เองปัจจัยอื่นๆก็ยังจะต้องติดตามเหมือนเดิมนะคะคุณลูกปัดก็คือไม่ว่าจะเป็นปัจจัยของทางฝั่งสหรัฐเองก็ตามฝั่งยุโรปเองก็ตามหรือว่าของจีนเองก็ตามอย่างตอนนี้คนจะกังวลมากเกี่ยวกับ
ค่ะ
มาตรการของจีนว่าจีนจะชอบมีมาตรการอะไรใหม่ๆแปลกๆมาหรือเปล่าเพราะว่าอย่างใกล้ๆนี้จะเป็นวันหยุดยาว
อืม ค่ะ
ใช
ใช่ไหมคะของช่วงตรุษจีนแล้วทุกครั้งที่มาตรการจีนออกมาจะออกวันเสาร์
่ <chuckles>
ค่ะก็คือหลังจากที่ปิดทุกอย่างแล้วแล้วก็จะออกมาตรการใหม่ๆช่วงนี้เขาก็กลัวเหมือนกันว่าก่อนที่จะถึงตรุษจีนปีนี้จะมีมาตรการใหม่ๆออกมาในระหว่างที่ช่วงวันหยุดหรือเปล่า
ค่ะ อื
ค่ะแต่ก็มีทรายออกมาอีกเหมือนกันอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองก็มีการประกาศตัวเลข
ม
CPI ของจีนออกมาซึ่งออกมาน้อยกว่าที่คาดไว้
ค่ะ
ก็เลยหลายๆคนหลายๆนักวิเคราะห์เลยก็เลยเริ่มมองว่า ใกล้ๆตรุษจีนนี้น่าจะยังไม่มีมาตรการอะไรเพราะว่าดูแล้วว่าสถานการณ์เงินเฟ้อไม่มากนักก็น่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งน่าจะมีการออกมาตรการใหม่ๆช่วงมีนาคม
ค่ะ อืมเพราะว่าตอนแรก
ค่ะ
อืม
เขากังวลกันมากเลยว่าน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าก็ขึ้นต่อเนื่องมาตลอดค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เวลานอกจากจีนมีข่าวแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นประเทศอื่นๆยกตัวอย่างเช่นฟิลิปปินส์ก็บอกว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอินเดียขึ้นไปแล้วแบบนี้มันส่งผลบ้างไหมคะประเทศกลุ่มแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ก็ มองว่าส่งผลไหมค่อนข้างมองว่าค่อนข้างน้อยนะคะเพราะว่าการที่ประเทศจีนในการที่เขามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยทำไมถึงส่งผลกับราคาทองเพราะว่าตอนที่เองจีนก็เหมือนเป็นประเทศหนึ่งในประเทศมหาอำนาจเหมือนกันคือด้วยความที่เศรษฐกิจยังดีอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีกระแสเงินที่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นมันก็เลยส่งผลอย่างสมมติถ้ามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นหมายถึงว่าเงินในระบบโลกก็จะลดน้อยลง
อืม
เงินในการลงทุนทองก็จะน้อยลง แต่ถ้าเป็นประเทศอื่นๆที่เป็นประเทศเล็กๆหน่อยก็ไม่น่าจะส่งผลกับเศรษฐกิจโลกโดยรวมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสุดท้ายขอรบกวนคุณมนให้คำแนะนำสำหรับคุณผู้ชมนิดนึงแล้วกันที่เป็นนักลงทุนทองคำอยู่แล้วหรือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สนใจที่จะลงทุนนะว่าช่วงนี้ควรจะปรับตัวอย่างไรบ้าง
ค่ะก็เชื่อว่าในการลงทุนทองคำโดยรวมนะคะก็เราก็ทองคำก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ก็ยังสามารถทยอยสะสมเก็บระยะกลางระยะยาวได้แต่ว่าในการลงทุนระยะสั้นๆปีนี้การลงทุนอาจจะยากกว่าปีที่แล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุนมากขึ้นเพราะว่าในการเหวี่ยงของราคาทองคำเองหรือว่าค่าเงินบาทเองก็จะมีความผันผวนค่อนข้างมากดังนั้นก็จะแนะนำให้นักลงทุนลงทุนด้วยความระมัดระวังแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ค่ะ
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 เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปติดตามภาพกิจกรรมข่าวในแวดวงการเงินกันก่อนค่ะ
ภาพข่าวแวดวงกิจกรรมการเงินวันนี้